สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมอสอีกแล้วนะครับอ่าอ่าวันนี้ก็จะเป็นคลิปใหม่นะครับ เป็นรายการใหม่ของมอสนะครับ ก็ เรียกว่ารายการคุยในรถนะครับ ก็คือจะนำข่าวสาร ของรถ Lexus เนี่ยแหละมานั่งคุยกัน ผ่านรถ Lexus นะครับ อ่า ก็สำหรับ อี พี แรกนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วย รถไฟฟ้ากันดีกว่า รถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ก็มาแรง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า แบรนด์ไหนๆก็ตามนะครับ ของ Lexus เราเองเราก็มีรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ย้อนกลับไปประมาณปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ Lexus เนี่ยได้เปิดตัวรถไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ ชื่อรุ่นว่า Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี นะครับ RZ สี่ห้าศูนย์ อี เนี่ยเป็นรถไซส์ประมาณ เอส ยู วี ขนาดกลางค่อนๆไปทางใหญ่ละ นะครับ ไซส์มันเนี่ยจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางของ เอ็น เอ็กซ์ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ ไม่ได้ใหญ่เท่า อาร์ เอ็กซ์ แต่ก็ไม่ได้เล็ก ถึงขั้น เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ก็ฐานล้ออะไรเนี่ยต่างๆเท่ากับตัว อาร์ เอ็กซ์ เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าขนาดค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ โดยสารครอบครัวผ่านครอบครัวก็ได้นะครับ ย้อนกลับไปตอนนั้นประมาณปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราเปิดตัวกันด้วย สอง รุ่นย่อย นะครับ คือ Luxury นะครับ Luxury ก็อยู่ที่ สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ Premium นะครับ อยู่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เราเปิดตัวกันด้วย สอง รุ่นย่อยนะครับ มาด้วยขนาดแบตเตอรี่ทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ นะครับ เท่ากันทั้ง สอง รุ่นย่อยนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นย่อยเลยนะครับ มอเตอร์หน้าหลัง อ่า ก็ยอดขายตอนแรกถือว่าไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่เนื่องด้วยจากว่า หนึ่ง RZ สี่ห้าศูนย์ อี เนี่ยเป็นรถไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย แล้วก็ในไทยตอนนั้นรถไฟฟ้าเนี่ย ยังไม่ค่อยมีแพร่หลายมากนะครับ ใน ในเรื่องของแบรนด์ต่างๆนะครับ แบรนด์ทางฝั่งยุโรปเอง ทางฝั่งจีนเองก็ยังไม่ค่อยเข้ามานะครับ พอเปิดตัวไปได้สักพักหนึ่ง อ่า ก็จะมีกระแสรีวิวมาวิ่งได้น้อยบ้างแหละ อะไรกินไฟบ้างนะครับ แต่ด้วยเวลาผ่านไปนะครับ ตัว RZ สี่ห้าศูนย์ อี เนี่ย อันเนี้ยสำหรับมอส มอสไม่ได้ปฏิเสธเลยว่าวิ่งได้ไม่เยอะนะครับ แต่การวิ่งได้ไม่เยอะของ RZ เนี่ย เราต้องมาดูกันว่าเป็นเหตุผลอะไร นะครับ หนึ่งเลย แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ ก็คือปกติรถไฟฟ้าเนี่ย ในระดับ รถคันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย เขาจะใช้อัตราสิ้นเปลืองของตัวไฟฟ้าเนี่ย ตีไปซะประมาณ หนึ่ง กิโลวัตต์เนี่ย เราจะวิ่งได้ประมาณ สี่ โลกว่าๆนะครับ ก็เอา เจ็ดสิบเอ็ด ไปคูณ สี่ สมมุติเราคูณประมาณ สี่จุดสอง อะไรไปนะครับ มันก็จะตกประมาณสัก สามร้อย กว่าโล อ่า ด้วยความที่เนี่ยครับหนึ่งแบตเตอรี่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ขนาดตัวรถค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย การวิ่งนะครับในความเร็วสูงได้ประมาณ สามร้อย โลนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าทุกแบรนด์นะ ไม่ว่าณปัจจุบันเองก็ตาม ณ ปัจจุบันเอง ขนาดรถประมาณนั้นขับเคลื่อนสี่ล้อก็วิ่งได้เท่านั้นนะครับ เพียงแค่ อาร์ ซี เนี่ยมันออกมาผิดจังหวะไปนิดนึง ออกมาในช่วงที่ เรียกว่าจับจ้องเรื่องระยะทางวิ่งกันซะมากกว่านะครับ พอตอนนี้ระยะแบตเท่านั้นก็วิ่งได้ประมาณนั้น ถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะครับ อ่า พอผ่านล็อตแรกนะครับล็อตแรกโดนวิจารณ์กันเรื่องของ ระยะทางวิ่งนะครับ ก็มาถึงการอัปเดตนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งที่หนึ่ง นะครับ เรื่องอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ย คือระยะทางวิ่งทางไกลอย่างที่มอสแจ้งไปเมื่อกี้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ หนึ่ง กิโลวัตต์วิ่งได้ประมาณ สี่ โลกว่า อันนี้คือวัดกันด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เท่ากับเราวิ่งได้ประมาณ สามร้อย นิดๆ อ่ะ แต่พอ เราวิ่งในเมืองล่ะ วิ่งในเมืองเนี่ย จากที่เคยจับอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็คือ หนึ่ง กิโลวัตต์เราวิ่งได้ประมาณ ห้า ห้า กลางๆนะครับ ห้า โลกลางๆ ก็คือเราวิ่งคูณไปเลย เจ็ดสิบ ก็ได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ ประมาณนั้น นะครับ อ่า แล้วก็พออัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ย ครั้งแรกเลย หนึ่ง พออัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จเนี่ย อาร์ ซี เนี่ยเขามีระยะ buffer ของทางแบตเตอรี่ค่อนข้างจะเยอะ คือ แบตเตอรี่ของเขา เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์เนี่ย เขาจะเว้นไว้ประมาณ สิบ กิโลวัตต์เลยนะครับ หมายถึงว่าระยะทางวิ่งเนี่ยเหลือศูนย์แล้ว แต่จริงๆแล้วยังวิ่งได้อีกประมาณ สิบ กิโลวัตต์ ก็วิ่งได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็วิ่งได้ต่ำๆก็ สามสิบถึงสี่สิบ โลได้นะครับ เพราะระยะทางวิ่งจากที่ ตัวของแบตเตอรี่ที่ได้วัดกันนะครับ ก็คือใช้ได้ หกสิบสามจุดแปด นะครับ แล้วก็อีกประมาณ แปด กิโลวัตต์เนี่ยเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการสำรองไฟไว้นะครับ ใช้ในยามฉุกเฉิน อ่า พอเราอัปเดตเสร็จไอตัวกำลังไฟตัวนั้นเนี่ยก็คือสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ระยะทางวิ่งบนหน้าจอก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ จากที่ขึ้นประมาณ สามร้อย โลก็ขึ้นมาเป็น สามร้อยห้าสิบ บางท่านอาจจะขึ้นไป สี่ร้อย เลยก็มีนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยไม่ว่าจะวิ่งนอกเมืองในเมืองมันขึ้นไม่เกิน สามร้อยยี่สิบ หรอกครับ วิ่งนอกเมืองอาจจะ เหลือไม่ถึง สามร้อย ด้วยซ้ำ พอเราอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวเนี้ย เอาระยะทางวิ่งที่มันหลังจากศูนย์กิโลเมตร จริงๆแล้วมันยังวิ่งได้อีกประมาณ สี่สิบ โลอะไรเนี่ย เราก็เอามาโชว์มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นระยะทางวิ่งของลูกค้าที่ได้ออกรถ อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ อี ไปตอนนู้นเนี่ย ตอนนี้ก็วิ่งได้ สามร้อย ไปปลายๆกัน บางท่านก็แตะ สี่ร้อย ครับ อ่า พอมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า อาร์ ซี ก็ตอนเนี้ยณ ปัจจุบันเดือนเก้าเนี่ยก็คือไม่ได้จำหน่ายแล้ว ได้ยุติการจำหน่ายไปก็ร่วมๆประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะครับ อ่า จนกระทั่งในต่างประเทศนะครับ กลางปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอง ญี่ปุ่นเองก็ได้ตีข่าวนะครับ อาร์ ซี รุ่นตัวของรุ่นใหม่นะครับ หนึ่ง จากตัว อาร์ ซี ที่เป็น อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ อี ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็จะมี อาร์ ซี สามร้อย อี ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อหน้าเนี่ย ที่ สามร้อย อี เนี่ยไม่ได้ขายในไทยนะครับ แต่ว่าก็คือ พอเป็นตัวปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ข่าวก็คือออกมานะครับ ก็คือจะมี อาร์ ซี ที่เป็น อาร์ ซี ห้าร้อย อี นะครับ ก็ แล้วก็จะมี อาร์ ซี ที่เป็น อาร์ ซี สามห้าศูนย์ อี นั่นหมายความว่าตอนนี้รุ่นย่อยใหม่ของตัว Lexus อาร์ ซี เนี่ย จะมีทั้ง ห้าร้อย แล้วก็ สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งมันถูกอัปเกรดอะไรบ้างล่ะ อัปเดตในตัวของอะไรบ้าง ในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือเปล่า ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ นะครับ ตัว อาร์ ซี เนี่ย จะถูกอัปเดตนะครับ คือใช้แบตเตอรี่ อันนี้ตามข่าวของทางยุโรปนะครับ จะถูกใช้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ นะครับ นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นประมาณ หก กิโลวัตต์ได้ นะครับ แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น มอเตอร์กำลังไฟฟ้าแรงขึ้นนะครับ แรงม้ารวมนะครับสำหรับตัว อาร์ ซี ห้าร้อย อี นะครับ แรงม้ารวมตอนนี้ จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ จากเดิมที่ สามร้อยสิบสาม นั่นหมายความว่าอัตราเร่งสำหรับตัว อาร์ ซี ห้าร้อย อี ถ้ามาขายในไทย ก็ต้องดีกว่าตัว อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ อี เพราะแรงม้าเนี่ยบวกไป หกสิบ กว่าตัวได้เลยนะครับ ศูนย์ถึงร้อยในต่างประเทศเคลมไว้ สี่จุดหก วิเท่านั้นเอง จากเดิมที่ประมาณ ห้า วิกลางๆ ดีขึ้นไปเกือบวิหนึ่งเลยนะครับสำหรับ อาร์ ซี ห้าร้อย อี แล้วก็จะมี R อาร์ ซี ตัว อาร์ ซี สามห้าศูนย์ อี ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับ ขับเคลื่อนสองล้อหน้านั่นหมายความว่ามอเตอร์ก็จะมีแค่คู่หน้า มอเตอร์จะไม่มีคู่หลัง รถไฟฟ้าเนี่ย ขับสองกับขับสี่เนี่ยระยะทางวิ่งค่อนข้างต่างกันนะครับทำให้ตัวระยะทางวิ่งจาก อาร์ ซี สี่ ไอตัว อาร์ ซี ห้าร้อย เนี่ยที่เขาเคลมกัน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ เคลมกันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย นะครับ สี่ร้อยหกสิบ ถึง ห้าร้อย อันนี้แล้วแต่รุ่นย่อยนะครับ พอเป็นตัว อาร์ ซี สามห้าศูนย์ อี เนี่ยก็เคลมกันเป็น ห้าร้อยหกสิบ อันนี้ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ แต่ถ้า เอ็น อี ดี ซี เนี่ย ก็น่าจะมี หกร้อย กลางๆ something เจ็ดร้อย ก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับมาตรฐาน แต่จากเว็บของ Lexus ยุโรปเนี่ยเขาใช้มาตรฐานตัว ดับเบิลยู แอล ที พี มานะครับ ให้ อาร์ ซี ตัว ห้าร้อย เอง แล้วก็ สามห้าศูนย์ เองนะครับ ถ้ามาจำหน่ายในไทยระยะทางวิ่ง หนึ่ง มากขึ้น สอง ตัว ของแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็แรงม้ามากขึ้น แล้วก็จะมีการปรับตัวของในด้าน การอุ่นแบต แต่ว่าอันนี้ก็คือน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ในไทย หรือว่าถ้าได้ใช้อาจจะเป็นลูกค้าในโซนภาคเหนือ นะครับ จะมีระบบ heat แบตนะครับ heat แบตขึ้นมา สมมุติว่าอุณหภูมิภายนอกเราเนี่ยอยู่ภาคเหนือนะครับ ตอน หนาวๆเลย อุณหภูมิแค่ เลขตัวเดียว เขาก็จะ heat แบตมารอ เป็นประมาณสัก ยี่สิบ กว่าองศา สามสิบ องศา เพื่อที่จะให้รองรับการชาร์จได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลา แบตเตอรี่เย็นเนี่ย การชาร์จเนี่ยมันสู้ตอนแบตร้อนไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็จะมีการเรื่องอัพอัปเกรดในเรื่องของตัว เอ ซี Charge นะครับ เอ ซี Charge ก็จากเดิม สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ตอนนี้เพิ่มเป็น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ นั่นหมายความว่า ชาร์จ wall box ที่บ้านนะครับ จากเดิมนะครับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จประมาณ หก ชั่วโมง พอเป็น ยี่สิบสอง นั่นหมายความว่าใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงเต็มแล้ว นะครับ ในแบตใหญ่ขึ้นด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังมีการเพิ่มตัวของพวงมาลัย Steer by Wire นะครับ เราจะเห็นพวงมาลัย Steer by Wire ใน อาร์ ซี สี่ห้าศูนย์ อี ในคลิปต่างประเทศบ้างแล้วแหละ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ถูกออกมาเป็นการจัดจำหน่าย สักทีนะครับ ก็มันอยู่ในขั้นตอนการทดลอง ซึ่งใน อาร์ ซี รุ่นใหม่เนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าพวงมาลัยเนี้ยจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามาก็ก็ถือว่าเป็นเป็น เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Lexus แล้วกัน นะครับ ปกติพวงมาลัยอย่างตัวเนี้ย พวงมาลัยปกติรถนะครับ เวลาที่เราจะหักเนี่ย เราจะหักไปเนี่ยค่อนข้างประมาณเยอะเหมือนกัน ประมาณรอบกว่าๆนะครับ ถึงจะสุด อ่าอย่างนี้ นะครับ แต่ว่าพวงมาลัยของตัวใหม่เนี่ย ที่เป็นตัว Steer by Wire เนี่ย เขาจะไม่มีแกน rack ปกติพวงมาลัยเราจะมีแกน rack ลงไปถึงล้อนะครับ แต่ว่าเนี่ยคือพวงมาลัยเนี่ย ก็คือพวงมาลัยแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องที่เป็นกล่องควบคุมนะครับ สองตัวควบคุมตรงพวงมาลัย แล้วก็ลงไปควบคุม ระบบเลี้ยวที่ล้อนะครับ ทำให้ เวลาที่เราหักเลี้ยวไปเนี่ย ระบบส่งที่มันจะส่งจากตัวของที่เราหมุนพวงมาลัยไปที่ล้อเนี่ยทำได้ไวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องหมุนเป็นรอบแล้วในการในการจะหมุนกลับรถนะครับ แต่ก็อาจจะแปลกนิดนึงคิด คิดได้ว่าเหมือนกับพวงมาลัยตอนเล่นเกมแล้วกันนะครับ เล่นถ้าลูกค้าได้เล่นเกมก็คือเกมพวกตามแบบ simulator ต่างๆ ที่ พวงมาลัยเหมือนคล้ายๆรถ เอฟ วัน เลย รถ เอฟ วัน เวลาหักเลี้ยวก็จะหักประมาณนี้ เนี่ยครับหักประมาณนี้ ปึ๊บก็สุดแล้ว Steer by Wire ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือหักประมาณนี้ เขาก็สุด คือหักแค่แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ระยะในการหักพวงมาลัยน้อยลงเกินครึ่งนะครับสำหรับพวงมาลัยแบบ Steer by wire ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าใน อาร์ ซี ที่จะมาขายในเมืองไทยเนี่ย จะมีหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอมาลุ้นกันนะครับสำหรับพวงมาลัยแบบนี้ ตัวมานะครับ จริงๆ อาร์ ซี เป็นรถที่ค่อนข้างโอเคมากทั้งเรื่องในการขับขี่ เรื่องการเก็บเสียง การการการเก็บเสียงนี่ดีดีมากๆ ดีกว่ารถที่ระดับราคาเดียวกันของ Lexus หลายๆรุ่นนะครับ เพราะว่า อาร์ ซี เขาจะใช้กระจก acoustic glass ที่รอบคันเลย และสองเขาไม่มีเครื่องยนต์ พอไม่มีเครื่องยนต์อย่างยิ่งเงียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่ารถไฟฟ้าของ Lexus รุ่นต่อไปนะครับ ที่จะเข้าไทย จะเป็น อาร์ ซี หรือเปล่า หรือจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้ามีข่าวสารก็มอสก็จะมาอัปเดตในรายการคุยในรถนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็สำหรับวันนี้ใน อี พี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับของ Lexus ที่เคยขายในไทยแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะกลับมาขายอีกทีหนึ่งโดยการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ต้องมารอลุ้นราคากันว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคุยในรถนะครับ อี พี แรกก็จบลงไปกันเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน อี พี ที่สอง จะมาชวนคุยกันเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมอสจะมาทำคลิป อี พี ต่อไปให้ดูนะครับ ในการคุยเรื่องรถ มีเรื่องอะไรมาคุยกับรถ Lexus นะครับ ไม่ว่ารถรถ Lexus อาจจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวก็มาคุยกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากจะฟังเรื่องอะไรนะครับ ให้มอสหาข้อมูลมาคุยกัน ก็เม้นมาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลมาแล้วก็มาแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี แรกขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ